คิดแบบนี้นะคะ ทำครีมใช้เองเจอแน่ๆพี่เจน พี่เจนนี่ปังแล้วปล่อยไปปล่อยไป เสียงนกเขาใหญ่ครับ โอเค เราไปดูคำว่าเสียงนกเขาใหญ่ของช่องชายน้ำนะคะ พิมพ์คำว่าเสียงนกเขาใหญ่ นี่คือคอนเทนต์นะคะ เสียงนกเขาใหญ่ ช่วยกันหาค่ะ ใครมีมือถืออีกเครื่องหนึ่งลองนะคะ ช่วยกัน แล้วหาช่องที่ชื่อว่าเป็นอันดับ 3 ค่ะ ยอดวิว 4.8 หมื่น สุดยอดมาก คุณ คลิปปกคลิปสวยมากเลย เรียกว่าปกคลิปชนะกินขาดนะคะ เวลาที่คนค้นหาเราเจออันดับ 1 เลย ปกเราต้องชนะเขาด้วย ไม่ใช่ค้นหาเจอปั๊บปกเรากากจบกันนะ ปกเราต้องสวยด้วยนะคะ ปกเป็นหน้าต่างของหัวใจ พอคนกดค้นหาคลิปเราแล้ว เจอแล้วแสดงว่าเราประสบความสำเร็จขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ปกเราเป็นหน้าต่างของหัวใจไหม ถ้ามันยังไม่เป็นหน้าต่างของหัวใจ ช่วยเปลี่ยนปกทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เจอ เป็นอันดับ 3 ของท็อป 10 ไม่ธรรมดานะ แต่เจอคลิปเดียว เจอ 2 คลิปค่ะ ท็อป 10 เจอ 2 คลิป เจออันดับ 3 และเจออันดับ 8 โอเค ใช้ได้เลย นี่คือคอนเทนต์นะคะทุกคน คอนเทนต์ก็คือ เมื่อเรามีคลิป เราต้องใส่คำนั้นน่ะลงไปในชื่อคลิปด้วย ถ้าเราไม่ใส่ YouTube ไม่รู้ค่ะทุกคน YouTube ก็ไม่รู้เลยว่าช่องชายน้ำมีเสียงนกเขาด้วยเหรอ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะชายน้ำคลิปไหนก็ตามที่มันเป็นเสียงนกเขา เอาไปเติมให้หมดเลยค่ะ เสียงนกเขาใหญ่ เอาคำว่าเสียงนกเขาใหญ่ไปเติมทุกคลิปที่เป็นนกเขาใหญ่ แล้วทีเนี้ยนะคะ YouTube ก็จะดันหลังจากนี้นะคะ ทุกครั้งที่เราไปเติม แล้วมีคนไปกดค้นหาคลิปเรา 1 ครั้ง มันจะกลายเป็น 1 คะแนน กด 2 ครั้งก็กลายเป็น 2 คะแนน กดแชร์ได้มาอีก 5 เป็น 7 คะแนนนะคะ ถ้าคอมเมนต์ก็ได้มาอีก 2 คะแนนเป็น 9 คะแนน ทุกอย่างมันจะเป็นคะแนนให้ YouTube ดันคลิปเราค่ะ ถ้าเราเอาไปเติมวันนี้ แล้วไม่มีคนกดเข้าไปเลยทำยังไง กากเหมือนเดิมค่ะทุกคน วิธีการที่เราจะทำให้คนกดเข้าไปดูคลิปเราอีกครั้ง คลิปเก่านะ คลิปเก่าที่เรา เฮ้ย พอเรารู้ว่า เฮ้ย คำว่าเสียงนกเขาใหญ่เป็นคอนเทนต์ช่องเราเหรอ คลิปนี้เรายังไม่มีเลย คำว่าเสียงนกเขาใหญ่ เราไปเติม พอเราไปเติมที่ชื่อคลิปปั๊บ ให้เรากดแชร์คลิปนี้ขึ้นไปที่ชุมชนช่องของเราค่ะ แชร์คลิปเก่าสมมุติว่ามันเป็นคลิปเมื่อ 10 เดือนที่แล้ว พอเราใส่คำคำนี้เสร็จปั๊บ ให้เราแชร์คลิปนี้ไปที่หน้าชุมชนช่องตัวเอง มันจะมีคนกดแน่ๆ 1 คน เพราะฉะนั้นนะคะทุกคน เมื่อเรารู้ว่าช่องเราควรจะดันด้วยคอนเทนต์อะไร ให้เอาคอนเทนต์ไปใส่ตรงชื่อคลิป แล้วถ้ามันเป็นคลิปเก่า พยายามแชร์คลิปตัวเองไปหน้า Facebook Book ได้ไหม ไปได้ ถ้ามีคนกดเข้าไปดู อย่าลืมนะคะ การแชร์ไปหน้า Facebook มันไม่ได้ดีเสมอไป ถ้าเราแชร์ไปแล้ว ทุกการแชร์1ครั้ง เราจะต้องมั่นใจว่ามีคนกดเข้ามาดูแน่ๆ ถ้าไม่มีคนกดเข้ามาดู มันเป็นผลเสียนะคะ แล้วการแชร์ Facebook การแชร์ YouTube ไปที่หน้า Facebook มันจะติดปัญหาตรงที่คนใช้ Facebook บางคน ไม่มี บัญชีช่อง YouTube เวลาเขากดเข้าไปดู เขาจะคอมเมนต์ไม่ได้ เขาจะกดไลค์ให้เราไม่ได้ เขาจะกดติดตามให้เราไม่ได้ ยอดวิวของเขาก็ไม่ขึ้นนะคะ ถ้าเขาดูช่องเราผ่านหน้า YouTube ยอดวิวไม่ขึ้นนะคะ เขายอดวิวจาก Facebook จะขึ้น เมื่อเขากดเข้าไปในลิงก์ Facebook แล้วเขาพยายามที่จะกดไลค์ แล้วเขาได้ ลงทะเบียนการเข้า YouTube อย่างถูกต้อง นั่นแหละ เราถึงจะได้1วิว แต่ถ้าเขากดดูจาก YouTube กดดูจาก Facebook แล้วมันเข้าไปใน YouTube ไม่ได้ เขาดูกี่รอบเราก็ไม่ได้ยอดวิวนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาเราจะแชร์ ให้เรามั่นใจว่าการแชร์1ครั้งจะต้องเป็นการกดดูให้ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราจะแชร์ คลิปของเราจาก YouTube ไป Facebook ไม่ให้ Copy Link เรียกว่าอะไรดีล่ะ ไม่ให้โพสต์แล้วแชร์ แต่ให้ Copy Link แล้วไปวาง ให้เราวางรูปภาพ